เจลอนดอนมาแล้ว สาวอีสานบ่ย่านไผหากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะแป้งนะแป้งโอ้โห พวกเป็นห่วงก็เป็นห่วงจังเลยนะมึงจะเป็นห่วงอะไรนักหนานะอยากจะบอกว่ามึงจะเป็นห่วงอะไรนักหนานะคนเขามานาเขามาดูว่าเขาจะซื้อสวนยางนี้ดีไหม สวนยางนี้มีถูกมีโฉนดไหมไม่มีจะซื้อกันในราคาไหนแอบซื้อหรือไม่ได้แอบซื้อโอ้คัน จะแอบซื้อหรือไม่ได้แอบซื้อ มึงนี่ร้อนโอ้ยร้อนครับร้อนร้อนเนี่ยโอ้ยตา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 ยร้อนแล้วร้อนอีก เอ้ยบักนี่ก็ขึ้นท้ายเลย มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มีใครมาครับมีใครมาซูมบ่ได้บนซูมซูมจ้วบไปบ่ได้โต นะมึงสิไปเอียงกระดอกกระเดียตาแป้งนะครับนะบักแป้ง ร้อนครับปนั่นตีนอนอยู่ใต้เถียงหน้าโอ้สบายใจเฉมมุนแล้วเพื่อนนะ นะ มึงน่ะไม่ต้องคิดหรอกเห็นอัจจี้พูดว่า จะตัดแป้งออกทำไมแป้งมีความสำคัญฮึกเหิมขึ้นมาอีกเลยฮึกขึ้นมาอีกทดทดท ฮึกขึ้นมาอีกบักไงเลยไอ้กูของแท้กูของแท้กูของแท้กูเป็นพยานของแท้แล้วไอ้กูไอ้ ตื่นเช้ามาได้ฮึดเลยไอ้แก ไอ้กูนี่แท้ๆนะกูเนี่ยไอ้เห็นบอกกูบอกแล้วขนาดอัจจี้ก็ยังบอกว่ากูของแท้กูของแท้ <laughs> อ้าวกูก็ไม่ได้ว่าถ้ามึงจะกลับไปกลับมายิ่งกลับไปกลับมาอย่างนี้แล้วความน่าเชื่อถือมึงยิ่งไม่มีเลยนะถอดออกไปแล้วตัดออกไปแล้วเอากลับคืนมาใหม่นะ ชื่นใจเนี่ยเห็นไหมเขายังเห็นความสำคัญผมเลยว่าสันเดเขายังเห็นความสำคัญผมเลยเห็นไหมอัจจี้เห็นความสำคัญผมมากเลยว่าสันเดเอ้ยเนี่ยผมไม่เคยโกหกเลยนะว่าสันเด ผมไม่เคยโกหกเลยนะผมนี่รู้ลึกรู้จริงนะ ผมเป็นพยานฝั่งญาติคนเดียวที่รู้ลึกรู้จริงพูดแล้วฮึกทักฮึกทักขึ้นมาบัดพ่อกลางเว้นขึ้นมาปึ้งปังใครมาวะเพื่อนละทำเป็นเฮ็ดระแวงเนี่ยนี่มีใครมาวะนี่สงสัยว่าเราจะกลับไปเป็นพยานอีกมันเลยมารู้เจ้ <laughs> บักแปง บักขี้สูด <laughs> ผู้ใดจะเอามึงกลับไปอีก ผู้ใดจะเอามึงกลับไปอีกนะ เขาไม่เอาไปหรอกนะ เพราะว่าถ้าพยานฝั่งโจทก์นี่ให้การไม่ตรงกันนี่ มันยิ่งจะทำให้โจทก์นี่แพ้เร็วยิ่งขึ้นกูจะบอกให้อันที่เขาตัดออกเพราะอะไรก็เขากลัวแพ้ไง เขากลัวถ้าเอามึงเข้าไปนี่เขากลัวว่า จะแพ้เร็วขึ้น จะเอาพยานฝั่งโจทก์ไปเยอะๆนี่เขากลัวว่าจะแพ้เร็วขึ้นมึงเข้าใจไหม เขาต้องตัดออกเพื่อที่จะถ่วงว่าให้แพ้ช้าลง ถ้าเอาไปแล้วมึงให้ ไอ้อะไรนะ มึงไปพูดในชั้นศาลกับ การให้ปากคำในสำนวนเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยยิ่งจะแพ้เร็วขึ้นนะมึงนะกูจะบอกให้นะบักเปียงบักเปียงที่เขาตัดออกเพราะเขารู้แล้วว่ามึงนี่บ่อยู่กับร่องกับรอยมือนึงมึงดีดมึงก็ไปแล้วยางเงาะเงาะเงาะไปเลี้ยวเห็นต้นกล้วยแม่งตานี่แม่ตันแม่นั่งตานี่เจ้าคืองามแท้ งามตานี่เจ้าคืองามแท้ มันนี่ข่อยขวาเด้อข่อยขวาเด้อย่างไปแล้วรวบรัดตัดตอนกับต้นกล้วยแล้วหยาบหยาบหยาบเลย <laughs> ไอ้แล้วมึงดอกแป้งนะ เมื่อนี้เคลื่อนที่เมาเราว่า ว่า คือว่าเธอ น้องวาจ๋าทำไมเธอสวยจังเลย วันนี้พี่เมามานิดหน่อยพี่เมามานิดหน่อยน้องวา น้องวาจ๋าพี่เมามานิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนะขอเถอะขอเถอะวันนี้ไม่มีใครมาให้สีสดแจ้งเลยขอเถอะนะนิดหน่อยนิดหน่อยเมา มันคึกนะดีกีมันลงลูกกระโปงอ่ะขอหน่อยอ่ะคึกหน่อยคึกหน่อย เมื่อดีขึ้นดีย่างเข้าไป หางัวเมา นะนิดเดียวนิดเดียวตับตับตับ ไอ้นะครับนะ ก็นั่นแหละนะพี่น้องนะ ชัดไปวัดสอดคุณละครับคุณมิสเตอร์ตรงนะครับนะสวัสดีครับคุณสมศักดิ์นะครับคุณทิชา ติดดานแม่หมอปีโป้นะชื่อคักมาเถอะคุณอังคณา อีเมียก็ บอกว่าตอล่อ ท่านให้ตัดออกนะครับนะโอ้ยขนาดพยานซินโครตอน เขาเรียกว่าอะไรคนแปลภาษาเจ้าหน้าที่เลยเขายังจะตัดออกเลยพี่น้องเขาจะตัดออกอาจี้บอกว่าอย่าตัดของผมออกนะเหลือแค่2 คนเองอย่าตัดออกอย่าตัดออก อาจี้บอกอย่างนี้ อย่าตัดออกนะขอร้องขอร้องถ้าคุณตัดออกคุณแพ้เลยนะโอ้ยมีการไปสอนเขาอีกแห่งสอนเขาละอัยการเขาแห่งมักกูตัดออก <laughs> อย่าตัดออกนะเหลือแค่2 คนเองอย่า ว้ายนะ เมื่อดีขึ้นดีเนี่ยเมาทั้งดีดทั้งเมาเนี่ยได้ยินเสียงปืนปังป้งแป้งป้งแป้งอยู่ไปย่านปากเอกนะ มือดีขึ้นดี ไปสีงัว มือดีขึ้นดีไปสีต้นกล้วย เมื่อดีได้ยินเสียงปืนโอ้ย มึงสีร้อนหรือมึงสีเมา มึงสีดีดหรือมึงสีร้อนยังไงมึงก็บอกดีๆที่ล่ะ เป็นบอพี่น้อง นะวันนี้มีเจ้าหน้าที่ หรือว่ามีประชาชนคนทั่วไป ขับรถมาแถวนั้นเพื่อที่จะมาดูมาสำรวจสวนยาง เขาอาจจะมาเช็คดูว่าถ้ากรีดยางเนี่ย กรีดยางนี่จะ ไอ้อันนี้ จะได้น้ำไหม หรือว่าจะซื้อเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับนะปากเอกเขาบอกเอาจ้อยนะเอ้ยนะปากเป็นเหตุอะไรว่าปากเอกเนี่ยปากเป็นเหตุนะครับนะโอ้ นั่นแหละนะพยานอะไรพยานไอ้กงกงนะครับ <laughs> คุณรัชนกนะครับคุณสมใจคุณสิริพรนะครับคุณ ลิลเลิฟลี่ลิลลี่เลิฟลี่คุณแมม009นะครับคุณเอจ๋านะจ๊ะมือเอจ๋านี่ก็ง่ายแม่ครับคุณพาชมพาเที่ยวคุณนิ่มนวลคุณโบจิชิ คุณธัญญานะครับนะ นะคุณเจโอเจ อังสุมาคุณพะเยาสตอรี่คุณรัตดาคุณแจงกิติยาคุณสมพรคุณมิยาสมศักดิ์แซ่เฮงรัตนาเต็นซ่า